ผ้าลายน้ำไหลนะคะ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าไหมนะที่อยู่ด้านหลังเปรี้ยวนะ ผ้าลายน้ำไหลเนี่ยเป็นผ้าที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็สีมาใหม่เยอะสวยมากๆเลย เดี๋ยวเปรี้ยวจะให้พี่ๆเพื่อนๆชมนะ สีที่มาใหม่นะคะ จะเป็นสีน้ำตาล สีชมพู สีเทา แล้วก็ ฟ้าอมเขียวนะ แล้วก็สีน้ำเงิน ตัวนี้ลูกค้าสั่งตัด เป็นผ่าหน้าติดโบนะ แบบน่ารักน่ารักนะคะ ตัดออกมาสวย แล้วก็เดี๋ยวดูสีชมพูนะ มีสีชมพูลูกค้าสั่งตัดเป็นหางปลา แต่ว่าลูกค้าไม่ต้องการขอดเยอะนะ สั่งตัดหางปลาแบบว่านิดๆนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นหางปลานิดๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องการขอดเยอะนะ ก็เลยคล้ายๆ A นิดๆแบบหางปลานิดๆนะคะ สวยมากๆนะลายนี้ เดี๋ยวเรามาดูผ้ากันดีกว่าว่า ผ้าตัวนี้นะคะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาท เป็นผ้าไหมลายน้ำไหลนะคะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวเราดูสีแรกกันนะคะ สีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลเนี่ยแมทกับเสื้อทองที่เพื่อใส่ได้เลยนะ มันก็เข้ากันอยู่เห็นไหมคะ สามารถแมทกันได้ แล้วลายสวยมากๆนะคะ ผ้าสวยมากเลยตัวนี้นะคะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สีต่อไปนะคะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูค่ะ สีชมพูนะคะ สามร้อยเก้าสิบบาททุกผืนนะคะ สีมาใหม่นะคะ แล้วก็เป็นสีเทานะคะ สีเทา เอ๊ะอันนั้นเป็นสีเทาอ่อนเมื่อกี้ อันนี้แบบเป็นสีเทาควันบุหรี่นะ จะเข้มกว่าเบอร์หนึ่งนะ แล้วก็มีสีเทาอ่อน เมื่อกี้จะเป็นเทาอ่อนนะ ตรงนี้เทาเข้มนะ จ้ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน จ้ะ แล้วก็สี ฟ้าอมเขียวนะคะ ฟ้าอมเขียวนะ สวยมากเลยค่ะ สนใจสั่งมาได้เลยนะ อย่าลืมดู อี พี หัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะคะ กดถูกใจกดติดตามไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆจากทางร้านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ